โอ้ตอนแรกคิดว่ามีเฉพาะแค่ในประเทศสิงคโปร์ ตอนนี้ประเทศไทยก็มีป้ายรถเมล์อัจฉริยะแล้วสามารถบอกว่าคันต่อไปจะไปที่ไหนนะครับนี่ป้ายรถเมล์อัจฉริยะ เดี๋ยวคันถัดไปอีก7 นาทีจะไปที่ท่าเรือคลองเตยอีก15 นาที ก็จะมีคันถัดไป เป็นหมายเลข 47 จะไปท่าเรือคลองเตย อีกเช่นกัน ว้าว แล้วสามารถดาวน์โหลด Wi-Fi เชื่อมต่อฟรีผ่าน Wi-Fi Smart Bus Shelter ได้ด้วยนะครับ โอ้ มีร้านยาเยอะมากเลย คนรอ รถเมล์เยอะเลย แล้วก็มี แบบเป็นไม่ใช่ออนไลน์ก็มีนะ ออฟไลน์ก็มี นี่ เส้นทางเดินรถประจำทางสีลมสาทร